อาทิตย์นี้ปิกมาบ้านตีต่างจังหวัดนะเจ้า บ้านหลังนี้อย่างตี้บอกปี๋นึ่งจะมาสองเตื้อนะเจ้า สองหรือสามเตื้อเนาะ เพราะว่าอยู่ไก๋เจ้า นี่ก็คือบ้านต่างจังหวัดของแมวเขาเนาะ ขับรถจากในตั๋วเมืองมาตี้บ้านต่างจังหวัดนี่นะเจ้า มา อ่า หกชั่วโมงนะเจ้า กว่าจะมาถึงบ้านเนาะ นี่ก็คือหลังบ้าน เดี๋ยวจะตวยแมวมาผ่อนะเจ้า ว่าหลังบ้านแมวเขาตี้บ้านต่างจังหวัดนี่แมวปลูก แมวเขาปลูกอะหยังทิ้งไว้นะเจ้า นี่เด้อ จะเป๋นต้นแอปเปิ้ลนะเจ้า แอปเปิ้ลปลูกต้นแอปเปิ้ลไว้หลังบ้าน ต้นนี้บ่ค่อยดกนะเจ้า มีหลายต้นนะเจ้า มีอยู่สี่ต้น แต่ต้นนี้จะบ่ค่อยดก เดี๋ยวจะปาเปื้อนๆเฮามาแอ่วผ่อว่ามีแอปเปิ้ลแล้วก็มีอะหยังแหมนะเจ้า ช่วงหน้าฮ้อนจะอี้นะเจ้า แอปเปิ้ลก็บ่ได้ซื้อนะเจ้า อยู่นี่เนาะ นี่นะเจ้า ต้นนี้ก็เป๋นต้นแอปเปิ้ลแดงนะเจ้า ดกขนาด มีหลายต้นนะเจ้า มีหลายต้น เดี๋ยวจะมาผ่อเด้อว่ามีแอปเปิ้ลแล้วมีต้นอะหยังแหมพ่องนะเจ้า
Terveeltä näyttää nämä viime
น่ากิ๋นขนาดเลยนะเจ้า บ่ได้พ่นยา บ่ได้หยังเนาะ ปล่อยเป๋นธรรมชาตินะเจ้า เพราะว่าอย่างตี้บอกปี๋ไหนปิ๊กมาบ้านเตื้อนะเจ้า ปิ๊กมาช่วงหน้าฮ้อนจะอี้ก็กู้ปี๋ก็จะมาเก็บผลไม้กิ๋น จะมานี่กิ๋นเนาะ เพราะหลังบ้านตี้แมวเขาปลูกไว้นะเจ้า มี อ่า ผลไม้หลายอย่างนะเจ้า จะบ่ บ่ใจ้จะมีเฉพาะแค่แอปเปิ้ลนะเจ้า มีอย่างอื่นตวยนะเจ้า แต่ว่าจะหื้อเปื้อนๆเฮาผ่อต้นแอปเปิ้ลดกๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะขยับหื้อเปื้อนๆเฮาผ่ออย่างอื่นตวยนะเจ้า ว่ามีผลไม้หยังพ่องนะเจ้า ลูกแดงๆนี่คือต้นมะยมฝรั่งนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่ามะยมฝรั่งเนาะ ลูกแดงก็มี ลูกเขียวก็มี อ่า รสชาติของมันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะเจ้า ถ้ายังบ่สุกเตื้อก็จะออกเปรี้ยวๆนะเจ้า เอามาตำก็คือจะเป๋นมะยมเลยนะเจ้า จะคล้ายๆมะยมเฮาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดรอสุกจะอี้นะเจ้า ถ้ารอหื้อมันสุกแล้วมันก็จะสีแดงหวานนะเจ้า กิ๋นก็เหมือนผลไม้ อ่า จะคล้ายๆองุ่นอย่างอื่นไปเหียนะเจ้า ลูกสีขาวก็มีนะเจ้า มีหลายอย่าง ผลไม้หน้าหนาวตี้นี่นะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นต้นสีขาวนะเจ้า ต้นของมันจะต่ำจะอี้แล้วก็จะมีออกหนามเหียน้อยนะเจ้า จะมีหนามเนาะ ส่วนผลไม้อย่างอื่นก็มี ถ้าเป๋นตี้แมวเขาคลุมผ้าไว้นะเจ้า อันนั้นก็จะเป๋นแหมอย่างนึ่งนะเจ้า ต้องคลุมผ้าไว้ ถ้าบ่คลุมผ้าไว้นะเจ้า นกนักนะเจ้า ถ้าเป๋นตั๋วสีดำก็บ่ บ่จ๋ำเป๋นต้องคลุมก็ได้ ถ้าว่า อ่า เป๋นสีแดงนะเจ้า ต้องคลุมไว้ นกมากิ๋นเหียหมดนะเจ้า เพราะเฮาบ่ได้อยู่บ้านนะเจ้า เฮาบ่ได้อยู่บ้าน เฮาอยู่แหม อ่า ต่างจังหวัด เฮามาอยู่ในตั๋วเมืองนะเจ้า อยู่บ้าน บ้านหลังในตั๋วเมืองเนาะ แต่ว่านี่คือบ้านต่างจังหวัด ถ้าเฮาบ่คลุมไว้นะเจ้า นกก็มากิ๋นเหียหมด เฮา พอเฮาปิ๊กมาบ้านก็บ่เหลือแล้วนะเจ้า ผักสลัดก็มา มาปลูกผักสลัดไว้ มี มีคนปลูกผักสลัดไว้รอเฮาตวยนะเจ้า เวลาเฮาปิ๊กมาบ้านทีไรเฮาจะมาผักสลัดนี่เฮาก็บ่พ่นยานะเจ้า ปลอดสารเคมี อยากจะกินก็มาเก็บกินได้เลยเนาะ มีผักสลัดงามๆอยู่หลังบ้านนะเจ้า ปลอดสารพิษเด้อ อันนี้คือผักปลอดสารพิษนะเจ้า จะปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนจะอี้เนาะ ปีนี้หนาวจะเกือบจะตลอดทั้งปี ตี เอ่อ ต้นตีแมวเขาคุ้มอยู่ตรงฝักบัวนี่นะเจ้า มันจะเป็นออกลูก เอ่อ บ่ฮู้ว่าเขาฮ้องว่าลูกอะหยัง มันจะเหลืองๆนะเจ้า ลูกเล็กๆ เป็นพวงเล็กๆนะเจ้า ยังบ่สุกเตื้อก็เลยเอาผ้าคลุมไว้รอนะเจ้า เอาผ้าคลุมไว้ก่อน คงจะแหมสักสองติ๊ดคงจะปิ๊กมาแหมใหม่นะเจ้า มากู้เตื้อก็จะมาพักผ่อน บ้านต่างจังหวัดนี่เนาะ ก็จะมาพักผ่อนก็มีผลไม้อย่างต่างๆหลังบ้านนี่เอาไว้กินนะเจ้า บ่ว่าเขาจะกินลูกสีดำสีเหลืองสีแดงอย่างก็มีครบกู้สิ่งกู้อย่าง หรือว่าจะเป็นแอปเปิลนะจ๊ะ แอปเปิลก็เก็บไปแจกเปื้อนแจกฝูงเขาเนาะ มันนักนะจ๊ะ มันนัก กินบ่หมดกันก็แบ่งให้คนอื่นเปิ้นเอาไปกินพ่องนะจ๊ะ อย่างลูกแดงๆจะอี้ก็ อันนี้จะออกเปรี้ยวมากเลยนะจ๊ะ ถ้าเอาใส่พริกป่นใส่ปลาร้าใส่อย่างลงไปนะจ๊ะ ล้ำขนาดเด้อ นี่นะจ๊ะ ตัวแดงๆนี่ก็จะเอาผ้าคลุมไว้ ตัวนี้ถ้าเขาบอกคลุม เพราะว่าลูกมันเล็กนะจ๊ะ ลูกเล็กๆ ถ้าเขาบอกคลุมไว้นะจ๊ะ เขามาก็บ่เหลือแล้วนะจ๊ะ นกกินหมด ก็เอาผ้าคลุมไว้ พอถึงเวลาเขาจะเก็บนะจ๊ะ เขาก็เปิดเข้าไปเก็บ กู้ยางที่นี่บ่ได้พ่นยาเลยนะจ๊ะ ปลอดสารเคมีเด้อ หลังบ้านแมวเขานะจ๊ะ คนไหนอยากกินผลไม้เมืองนอกก็มาเด้อ ป้าแม่ยายแมวมากินใต้กันนะเจ้า ใครอย่างเปื่อนตีอยู่ที่นี่อยากกินก็บอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บไปฮื้อ เก็บไปเผื่อฮื้อนะเจ้า นักขนาดเลย ลูกสีแดงนี่ก็อย่างที่บอกเอาใส่ปลาร้านี่ล้ำขนาดนะเจ้า ลูกสีดำก็มีได้นี่นะเจ้า สีดำนี่แม่ขอบ่ได้เอาผ้าคลุมเนาะ เพราะว่าสีดำตัวนี้นกจะบ่ค่อยกินนะเจ้า นกจะเจาะจงกินเฉพาะสีแดงเนาะ แม่เขาก็เลยบ่ได้ตัวสีดำก็เลยบ่ได้เอาอย่างคลุมไว้ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะเจ้า สีดำนี่ก็ล้ำนะเจ้า ล้ำแตกต่างจากกันจากสีแดงเด้อ สีดำนี่ถ้าลูกใหญ่ๆนะเจ้า มันก็หวานนะจะออกหวานๆ ถ้ามีนักขนาดนี้นะจะเอามานึ่งเอามาทำเป็นน้ำผลไม้นะจ๊ะ น้ำผลไม้สดๆนะจ๊ะ เปิ้นจะมีหม้อ อ่า หื้อเฮามานึ่ง เหมือนเฮามานึ่งนะเจ้า แล้วมันก็จะไหลลงมาเหมือนเฮา อ่า เหมือนคนตี้เปิ้นต้มเหล้าต้มอะหยังนะเจ้า แมวก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นฮ้องว่าอะหยังเนาะ เครื่องตี้ผลิตน้ำผลไม้นั่นแหละเจ้า พอเฮาเอามานึ่งน้ำมันก็จะเป็น ก๋ายเป๋นน้ำผลไม้ดื่มได้ตลอดปี๋นะเจ้า เอาหลายๆ อย่างมาผสมกั๋น เอาทั้งสีดำ สีแดง สี อ่า หลายๆ อย่างเอามารวมกั๋นนะเจ้า เมืองนอกจะอี้ แม้เฮาจะมีสวนไว้อย่างอี้นะเจ้า แต่เปื้อนบ้านเปิ้นก็ อ่า เปิ้นก็บ่ข้ามมาในเขตของเฮานะเจ้า เปิ้นจะอยู่เขตใผเขตมันเนาะ แมวนี่เปิงใจ๋กับต้นมะยมฝรั่งนี่ขนาดเลยนะเจ้า มากู้เตื้อก็จะมาเก็บต้นนี่ละเจ้า ต้นสีแดง เอ่อ สีขาวนี่ลำขนาดนะเจ้า ยิ่งดกๆ จะอี้ คนไหนอยากกิ๋นก็บอกเด้อ อย่างตี้บอกตี้นี่เปิ้นจะบ่ข้ามเขตใผเขตมันนะเจ้า เพราะว่าจะอยู่ในสวนของใผของมันเนาะ ถ้าเปิ้นจะข้ามมาในเขตของเฮา เปิ้นก็ต้องขออนุญาตเฮาก่อนนะเจ้า เฮาจะข้ามไปในเขตเขา เฮาก็ต้องขออนุญาตเขาเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีความจ๋ำเป๋นตี้เฮาจะต้องข้ามไปเขตของเขานะเจ้า เขาก็บ่ได้ข้ามมาในเขตของเฮาเนาะ ส่วนเพราะฉะนั้นผลไม้ของเฮา เวลานกกิ๋นมันก็บ่มีใผมาไล่นะเจ้า ถ้าเฮาบ่คุมไว้ ดกขนาดนี้เลยนะเจ้า แต่ลูกแดง ลูกมะยมนี่มันจะลูกใหญ่ นกบ่ค่อย นกบ่กิ๋นนะเจ้า ก็เลยบ่คุมไว้ แต่อย่างลูกตี้มันเล็กกว่านั้นต้องคุมนะเจ้า บ่คุมเฮาปิ๊กมา เถิงมันก็บ่เหลือไว้หื้อเฮากิ๋นแล้วเนาะ ก็จะปาเปื้อนๆ เฮามาแอ่วหลังสวน อ่า ของแมวเขาละเจ้า ถ้าเก็บไปขายก็ได้นะเจ้า เก็บไปขายก็ได้หลายตังค์เนาะ แต่ว่าแมวเขาบ่ได้ไปเก็บขายนะเจ้า ทุกทีก็เก็บเอามาแบ่งเปื้อนแบ่งฝูงกั๋น หรือว่าเก็บเอาไปทำผลไม้นะเจ้า ทำผลไม้ อ่า ไว้กิ๋นได้ตลอดทั้งปี๋เลยนะเจ้า ลูกอย่างอี้ถ้าเฮาเก็บเอาไปใส่ อ่า ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ เฮาอยากกิ๋นเมื่อใด เฮาก็เอาออกมากิ๋นก็ยังสดๆ เหมือนเดิมนะเจ้า อย่างตี้บอกตี้นี่ อ่า กู้บ้านนะเจ้า กู้หลังคาเรือนเลยจะมีต้นแอปเปิ้ลเกือบจะทั้งหมด เขตใผเขตมันอย่างอี้นะเจ้า อันนี้แมวเขาก็ปลูกมะแตง ปลูกอะหยังละไว้หลังบ้านนี่ก็บ่มีใผมายุ่งเนาะ ถึงเฮาบ่อยู่บ้านก็บ่มีใผมาเก็บนะเจ้า เขาจะเขตใผเขตมันจะอี้เนาะ ตี้นี่กู้หลังคาเรือนเลยนะเจ้า ตี้เปิ้นจะมีต้น อ่า ผลไม้อย่างอี้เนาะ ผลไม้แอปเปิ้ลอะหยังนะเจ้า ก็เลยบ่มีใผอยากกิ๋นเนาะ มันนักนะเจ้า ออกทีนักขนาด นอกจากว่าเฮาเก็บเอาไปในตั๋วเมืองนะเจ้า ในตั๋วเมืองตี้เปื้อนๆ เฮาตี้อยู่ในตั๋วเมืองเขา อยากกิ๋นก็เอาไปแบ่งหื้อเปื้อนหื้อฝูงเฮาเขากิ๋นกั๋นนะเจ้า ขอบคุณทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋ตี้จ้วยแม่ยายแมวมาแอ่วผ่อสวนของแมวเขาตังเมืองนอกเด้อ ว่าก๋านใจ๊ชีวิตอย่างใดนะเจ้า